มันรู้ มันตื่นรู้ มันเบิกบานแบบไม่มีเจ้าของ มันเป็นประภัสสร มันสว่างใสจ้าบริสุทธิ์ของมันอยู่แล้ว แต่เราไปสวนทับ ครูบาอาจารย์ก็ใส่เทว่าดูจิต บางสำนักก็บอกว่าแบกลูกลม ดูจิต ดูจงกรม นั่งสมาธิใช่ไหม จิตฝึกไม่ได้นะ ถ้าท่านผู้ชมไม่ถึงขั้นจบกิจจริงๆ ก็โลกันนรกหนึ่งกัป มันไม่มีหรอกว่าเหมือนที่ผู้ชมคุยว่ารัตนะห้า ฉันเผยแผ่ธรรม ฉันหว่านบุญ ฉันอะไรนี่ พวกนี้คือภาษาสมมุติการให้ค่าของผู้อยู่ ภาษาไม่มีอยู่จริง ในรูปแบบภาษา แสง สี เสียง รูป รส กลิ่น เสียง ธรรมารมณ์ที่เรารู้แจ้งด้วยใจนี้ก็ไม่มีปาก ไม่มีสมอง ไม่มีความจำ ไม่มีอวัยวะ กายของเราก็ไม่มีปาก ไม่มีสมอง ไม่มีอวัยวะ เข้าใจที่ผมคุยยัง ตา หู จมูก ลิ้น กายก็ไม่มี อาการจิตมโนวิญญาณเนี่ยใช่ไหม มันเป็นแค่อาการกิริยาความรู้สึกจิตเฉยๆ ภาษาสมมุติไปบัญญัติให้เราเรียนรู้ แต่ไม่ใช่ว่าผมไปล้มตำราอย่างนี้นะ ไม่ใช่นะ ศีลต้องมี ศีลนี่เป็นการปกครองเนื้อหนังมังสา ศีลพระหรือศีลฆราวาสอะไรก็ตาม นักบวชอะไรก็ตาม เป็นการปกครองตัวของตัวเอง เป็นการรักษาตัวเอง แล้วก็เป็นการฆราวาสนับถือศีลห้า นี่เป็นข้อบัญญัติของโลกเพื่อที่ไม่ให้ทำผิดกฎหมาย รักษาเนื้อหนังมังสา ขนาดรักษาเนื้อหนังมังสายังมีโจรไปข่มขืนอยู่ ไปฆ่าไปจี้ไปปล้นข่มขืนอยู่ เป็นองค์ประกอบ แต่สิ่งเหล่านี้คือภาษาสมมุติ แต่ถ้ารู้เราไม่เล่นกับภาษาสมมุติ มันมองเห็นอย่างนั้น มันได้ยินอย่างนั้น คนเดียวของมันโดยอัตโนมัติ เข้าใจไหม เข้าใจยัง ฉะนั้นสิ่งที่เห็น สิ่งที่ได้ยิน สิ่งที่ภาษาก็ไม่มีภาษา มันไม่มองเห็นอย่างนั้น เข้าใจไหม อาการขยับ อย่างสมมุติว่าเราบอกว่าอันนี้แก้วน้ำใช่ไหม แต่มันไม่มีแก้วน้ำไง อย่างสมมุติสองสิ่งเนี้ย แล้วก็ตัวนี้ 120 บาท คุณพี่สมมุติแล้วก็วิมุตติเนี่ย โอนตังมาให้เมื่อวาน วันตั้งนานแล้วนะ ที่คุยเนี่ย ลูกศิษย์อาจารย์ธีระไง ที่คุยกับแม่น้อยนะไง แล้วผมก็ไปเปย์มา แต่หมวกไม่ซื้อตลาดนัดแถวนี้แหละ 69 50 บาท หมวกเนี่ย ไม่แพงอ่ะ <laughs> เท่เปล่าเห็นไหม ได้ไปใส่อย่างกับคนไปไร่ไปสวนเลย ผมชอบใส่อย่างนี้นะ จริงๆ สไตล์ผมแต่งตัวอย่างนี้อยู่แล้ว ผมชอบแต่งตัวแบบสไตล์แบบรัดๆ รูดๆ สั้นๆ ผมตัวเล็กไง ผมชอบแต่งตัวอย่างนี้อยู่แล้ว วันนี้แม่น้อยก็ไม่น่าจะมีธรรมะฟังอะนะ ธรรมะชุดเนี้ยโคตรเด็ดนะแม่ ไม่เหมือนใครด้วยนะ เดี๋ยวแม่ฟังดูดีๆ นะ จะขึ้นมาไหมอะ หรือจะไปหลังคาด้วยกันไหม มา ขึ้นมาคุยมา เด็ดอะ ไม่เหมือน ไม่ต่อไปเนี่ยผมรู้แล้ว